ตอนนี้นะครับเรามาถึงสุสานของ
อาเจ็ด
อาเจ็ดนะครับ
แต่ป้ายเขาเขียนเป็นอาแปด
แต่ป้ายเขาเขียนว่าอาแปดนะครับตามของคนฮกเกี้ยนครับที่เราก็เรียกว่า ตัวยีแปะได้เลยนะครับผมเนี่ย วันนี้บันชิกปวดพอดีนะครับ
ท่านชื่ออะไรอาเจ็ดอ่ะเนี่ยชื่ออะไรนะ
เสี่ยปีอาน
เสียปีอัน
เชื่อกี่อัน
谢
เสี่ยปีอาน
ปีอัน
เนี่ยเดี๋ยว
范如球
ฟังอูเฉียว
ระวังตัว 姓谢
ไรเหรอ ไรเหรอ ผมไม่เป็นประชาสัมพันธ์ให้ไง
เอาประชาสัมพันธ์เลย ประชาสัมพันธ์เลยอะไรแล้ว
อย่าถือได้เลยระวังเดี๋ยวกลัว
ก็ไปไหว้ตรงนู้นก่อนไม่ใช่เหรอ
ค่ะถือไว้เลยได้ไหมวิวอ่ะ
ไหว้ตรงกลางก่อน ไปนู่นก่อนเลย
เทพแห่งความสุขเหรอ
อ่ะ
ตอนนี้นะครับใครได้รับชมรับฟังมาขอพรได้เลยนะครับผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เพื่อนฝูงเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่สุสาน ชิกยะโปเอียงอาเจ็ดอาแปดนะครับผมตอนนี้กำลังมาไหว้ที่ ตรงนี้
เทพแห่งความสุข
เทพแห่งความสุขนะครับ
ปิดไหมมา
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะอันนี้คือสุสานของท่านเลยครับสุสานท่านนะครับ ใครที่ได้รับชมนะครับ แชร์เลยนะครับผม แชร์เลยครับ
อันนี้สุสานของอาเจ็ด ยมทูตขาวนะครับแต่คนจีนเรียกว่าอาแปดเนาะเรียกว่าโปยเอียแต่จริงๆคืออาเจ็ด
ชิยะเชปิอัง ชิเป็นเพื่อโบเชชินจีชิเชียงหลีขึ้นสาเสียเจ้าปีขึ้นเท่าไหร่ไปชิยะ เจียอา สิ่งที่เจียขาแก่สิ่งที่จะ จบ โกเบกินแก่ เจียซุน เฮาสูงเจียซุนอาชีพงเจียซุนสิ่งให้ตัวสิ่งในต่อเสียจอหยอกนั้นจบโลเกยกิน ขาแก่เจียซุนสิ่งลี่สิ่งลงแต่พวกไทยเจีย สินเสียสื่อ เส้นบ่งสื่ออยู่อีกินเล็กหมวยหัวตึ้ง ปอหอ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  ชิยะเชื่อไปทาง
คนต้องวน ถ่ายรูป
นี้นะครับคิดว่าเชื่อติดตามนะครับเดี๋ยวจะพาไปโบกเอี้ยนะครับมีอาเจ็ดนะครับผม ใครที่ได้รับชมไลฟ์ เลยได้เลยครับวันนี้วันศาสตร์จีนพอดีนะครับผม นี่คือบรรยากาศบนยอดเขาเนี่ยนี่คือสุสานของท่านนะครับ ก็เหมือนเป็นการฟ้าบันดาลอีกนะครับวันนี้มีแต่กลุ่มเราเท่านั้นครับที่มาข้างบนนี้ครับผม อาจารย์กมลว่าไง เหนื่อยครับเห็นไหมอาจารย์ก็ เหนื่อยครับ
อันนี้ยีแปะ
ยีแปะครับอันนั้นตัวแปะยีแปะ
ยี
อันนี้โป๊ะเอี้ยครับถ้าเบิ่งก็โป๊ะเอี้ยโป๊ะเอี้ยครับ
คนไทยเรียกโอย อาแปดอาแปดคนไทยอาแปด
อาแปดนะครับอาแปด
ยมทูตดำ
ต้องพูดดำนะครับ ปกและต่างอู่ฉีจีชื่อทรงเที่ยโกโกยพิซีถามน้ำหูเชียนหญิงทิ้งเลยผู้ จังหวัดไปไป ไปไปขอ ที่เสีย เที่ย เจียซุงสิ่งที่เจียทำจบตีชื่อสุเทีย ที่เจียซุง กับตีชงเล้งเจียซุงจังลิ้นเห่าสูงเจียจุงเจียไม้ปอ ตัวที่ไหลต่อเสียหัวจ่อหอนั่งจบตีชื่อสุงเที่ยโยเกยพินเจียซุง หะแกซึ่งเฮงลี่เฮงลงไต่ พวกใช้บงสื่ออยู่อีชุกยิเถิงทาง ซินเสียสื่อเซ้ง จึงเง็กหัวตึง สี่ปีเฮงลงปอหอปอหอ นี่นะครับ สุสานของท่านนะครับผม อันนี้คือสุสานของ อาแปะนะครับยมทูต ดำนะครับผมเนี่ย กดไลค์กดแชร์ได้วันนี้วันสารทจีนด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านได้รับชมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม นี่คือบรรยากาศที่อยู่บนยอดเขานะครับผมเนี่ย คนที่ได้รับชมแล้วนะครับถึงแม้ว่าท่านจะรับชมสายหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับท่านสามารถเปิดดูคลิปนี้แล้วขออธิษฐานจิตกับท่านได้เลยนะครับผม อันนี้คือนักสัตว์นะครับ นี่ปีหมู ปีไก่ ปีวัวปีแพะ ปีงู ปีกระต่าย ปีวัว ปีหนูนะครับ ปีเสือ ปีมังกร ปีม้า ปีลิงนะครับผม แล้วก็ ปีหมา ผู้ชมท่านชมบรรยากาศนะครับผม ถ่ายรูปไป
ป้ายเขาทำให้ใหม่ใช่ไหม
มีคน
ให้ตั้งนี้ก่อน
สิงคโปร์เป็นคนทำให้
พอแล้วมั้ง
ดั้งเดิมแล้วล่าง
พอแล้วมั้งเหนื่อย
เหนื่อยค่ะ มาทางบางก็จะดีอย่างนี้
มันก็จะขึ้นเหมือนกัน
ก็ ไม่ร้อน
กินตุ้มกินตุ้ม ตามสบาย กินตุ้มกินตุ้ม
โอ้โห
ยังไม่วนทูบอ่ะ
ฮะวนแล้ววนแล้ววนแล้ว กินตุ้มกินตุ้ม
มาเข้ามา
เยอะ ถ่ายตรงนี้ไม่ถ่ายเลย
ถ่ายไลฟ์สดกล้องไทยแล้วเนี่ย
ให้เห็นหน้ากระบนหน่อย เดี๋ยวให้เห็นหน้าเฮียไลฟ์หน่อย
คือน้องให้น้องเรียนเข้าไป
อยู่ฝั่งนี้มั่งก็ได้เปลี่ยน ฝั่งเปลี่ยนฝั่ง เป็นฝั่งเป็นฝั่ง
อ๋อนี่ไงเขาบอกนะ ต่อไปเขาเรียกว่าชิกเอียกงตัวยี
ตัวแปะ
ตัวเอี้ยแปะ
เนี่ยหาเสียงมาทางนี้
เขาบอกว่าประมาณว่า มีชื่อเสียงไปไกลเนี่ยคนสิงคโปร์คนมาเลย์ทางเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกว่าตัวแปะ
อืม
ตัวแปะ
ตัว
ตัวแปะ
อีแปะ
ยาแปะ
ตัวเฮียแปะ
ตัวเอียแปะ
ชิยากง
ชิกเอียกง
ที่เอียกง
อ๋อ เดี๋ยวพี่แปล
เขาบอกว่าท่านชื่อแซ่เจีย
ใช่เสีย
ชื่อ เจียภาษาจีนนั่นเองนะภาษีตังโยเซี่ยเซี่ยปี้อัน เป็นเฉียนชื่อเต้าจงรั่วพ่อแม่เสีย พ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็กแม่จะเป็นคนตาบอด แล้วก็ ป่วยอยู่ <coughs> ป่วยอยู่บนเตียงนอนอยู่ติดเตียง
ติดเตียง
เสียงเราเข้าเลย
อืม
อ๋อนี่ป้ายเดิมอยู่ข้างหลังเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีอันนี้คือหลุมนะครับ
เขาวางทับไปเลย
อันนี้คือหลุมของท่านนะครับอันนี้หลุมท่าน
หลังเตาจริงๆอ่ะ
หลุมนะครับหลุมหนองเต่า
เป็นรอยกระลอง
ดู
แต่มันขาดก็ที่ ต้องอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นเดินไม่ไหว ฝั่งนี้
เจ๊อ่านแล้วเจ๊สรุปนะ เจ๊อ่านแล้วเจ๊สรุปเอาอะไร
เราแปลด้วยไอ้นั่นได้
สรุป
ก็ประมาณว่า ท่านเนี่ยก็คือพ่อท่านเนี่ยตายตั้งแต่ท่านยังเด็กๆแล้วแม่ท่านเนี่ยเป็นคนตาบอดแล้วก็ป่วยอยู่บ่อยๆติดเตียงท่านก็เป็นคนที่ดูแล
ไม่เราใช้
แม่ตลอดเวลาแล้วเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างที่จะตั้งใจแล้วก็ประมาณว่า ตอนช่วงดูแลแม่ท่านอยู่เนี่ยมันมีเสียงดังเพื่อเตือนว่าจะต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยพอดังปุ๊บเนี่ยท่านก็เลยรีบ เหมือนกับว่ารีบต้องไปเข้างาน
อืม
โดยที่ สมัยก่อนผู้หญิงก็ต้องมัดขาใช่ไหม สมัยก่อนมันจะมีเอารองเท้าของเพื่อนท่าน
อ๋อจีบอ่า
เข้าไปที่ทำงานด้วยพอเจ้าหน้าที่รู้เนี่ยก็เลยถูกลงโทษ
อ๋อ
โดยการ ใช้ไม้ตี ลงโทษก็เลยไม่ ติดตาม แล้วก็ ชาวบ้าน
อันนี้โป๊ะเอี้ยนะครับ มัน โป๊ะเอี้ยนะครับผม อันนี้คือหลุม ของท่านนะครับ หลุมแท้ๆของท่านนะครับผมเนี่ยหลุมหลังเต่านะครับ อันนี้ ไอ้ยมพูดเสื้อดำนะครับปกเอียนะครับผม ขอความสิริมงคลทุกท่านที่รับชมนะครับผม แม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้ชมตอนนี้นะครับแต่ว่าท่านสามารถเปิดดูไลฟ์ได้เลยนะครับผมเนี่ย สุสานท่านนะครับ วิวเดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายนู่นกัน สูงมากเลยนะครับเนี่ยดูบรรยากาศ วิวมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยดู ไม่ตอนนี้เฮียไลฟ์อยู่ไงเลยถ่ายไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ครับได้ครับ
กล้องใครก็ได้ อันนี้เอา กมลพูดต่อเลย
ไม่พูดครับไม่มีอะไรพูด
เอาพูดต่ออีกหน่อยบางคนเพิ่งมาดู
ยีแปะ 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 ก็เป็น อาแปดของบ้านเรา แต่ที่นี่เขาเรียกว่าเก๋าเอีย หลุมศพท่านจริงๆท่านฝังอยู่นี่จริงๆครับ
เนี่ยอยู่นี่ท่านอยู่นี่
ฝังจริงๆอยู่นี่ศพท่านจริงๆอยู่นี่
อยู่นี่
ทั้งอาเจ็ดและอาแปด ไปถ่ายนะ
เดินอาว่า
อืม เป็นกล้องเลย
ถ่ายหน่อยถ่ายชัดๆหน่อยจะไปแปล
ต้องถ่ายชัดๆโอ้ยต้องเอาต้นไม้ออก
พี่ไปถ่ายแล้ว
พี่ถ่ายชัดๆหรอ
ชัดอยู่เมื่อกี้เห็นเคลียร์ๆนั่นอยู่ ถ่ายสุสานชัดๆหน่อยเมื่อกี้ อะไรก็ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่
น้องแพรน้องแพรต้องมานะ อันนี้สุสานของอาเจ็ดอาแปดนะ อันนี้ของสุสานอาแปด
ใครเป็นลูกศิษย์ท่านอย่าลืมนะครับมาเองเลยนะครับผมข
ยมทูตดำ ยมทูตดำ ฝังอยู่นี่นะครับ
อพรท่านเองนะครับผม การขอพรไม่สามารถขอพรเผื่อได้ครับนอกเสียจากว่าเป็นพ่อแม่ลูกกันเองนะครับ ขอเผื่อให้เพื่อนๆไม่ได้นะครับผมมาเองเลยนะครับ ตอนนี้อากาศก็เย็นดีครับถ้าตอนธันวาก็น่าจะอากาศยิ่งดีครับหนาวๆสบายๆ
น้องแพรตัดสินใจมันได้แล้ว ไป
มาละ
ครับนะ จะลกนะ
อันนี้ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวเฮียก็จะขอหยุดไลฟ์นะครับผมณจุดนี้นะครับ
นะคะขอพร12นักษัตริย์ยัง
ขอพร12นักกษัตริย์เหรอ
สองราศี
12ราศีอ่ะ เดี๋ยว ท่านนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านนะครับขอพรกับ12นักษัตริย์นะครับผม12นักษัตริย์นะครับตอนนี้ ปีหมู ปีไก่ ปีแพะ ปีงู ปี กระต่าย ปีวัว นะครับขอพรได้เลยนะครับจับยีแซเสียนะครับผม แล้วก็ปีหนูนะครับผม ปีเสือนะครับ ปีมังกรนะครับ ปีม้า ปีลิง แล้วก็ปีหมานะครับผมขอพรเองได้เลยนะครับ
เออพี่ไม่ค่ะ เด็กเขาอะ
หูหาย ทำของลูกให้ หูหายหูหัก แล้วก็หางหักไม่เป็นไรถอดหัว
อ้าวกระต่าย
หูให้ ต่อหูให้
วิวไปถ่ายปีเสือเฮียหน่อย เสือนี่
ไม่ถ่ายแล้วก็กาไก่ ไก่ก็หงอนหาย
เสือยังอยู่ครบอยู่
ใครจะเข้าหงอนเดียววะ
วิวถ่ายเสือให้หน่อย เสือยังอยู่เสือยังอยู่ เสือยังอยู่เสือยังอยู่ ลง
ดูค่ะไป ไม่มีอะไรคนเลย
เจ๊ก็เดือนธันวา
อืม
ฝากซื้อผลไม้เหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้
ฝากซื้อขนมเปี๊ยะเจ๊ได้นะ
ผลมาใช่ไหม
เจ๊ขนมาไหวไหม
อ๋อ
ไหวขอให้ได้ขายใช่ไหม
ส่งมาก่อนเออ
ให้เขาส่งมา
เจ๊บอกไม่มีปัญหา
อันนี้ครับเดี๋ยวขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับผมตอนนี้เราก็เดินลง
เสียงคน คนด้านบนหรือเปล่า
เสียงลำโพง
เสียงเหมือนคนพูดเลย
เสียงลำโพง
ชื่ออะไร
ลำโพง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 
ไม่รู้พูดภาษาจีน
เสียงเทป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 
เอออย่ามาอย่าทำให้มันน่าพิศวงเลย
โอ้ยเสียงเทปเสียงเทป
เดี๋ยวมากลางคืนน่ากลัวกว่านี้
ตั้งแต่ท่านบอกว่าท่านอยู่แล้วอ่ะ
นี่ไง
มันท่านเขย่าโคมเลยวิว
ไฟมี
ท่านเขย่าโคมให้ดู
เขย่าเลย
วันไหน
โคม ตรงนู้นน่ะเขย่าไปเดียวเห็นเลยมันพูดเลยแบบนี้ไอ้วิวเดินรีบเดินออกมา
โคมที่อยู่เตียงที่ท่านนะ
แล้วถ่ายไว้ป่ะแล้วถ่ายไว้ป่ะ
หนูบอกแล้วว่าหนูรู้ว่าท่านอยู่นี่
มันเลยรีบวิ่งมาเลย
ท่านอยู่แล้ว
ที่เรามาทางนี้หมดอ่ะเห็นโคมแกว่งอย่างเดียวแกว่ง
อะไร
ไอ้วิวก็เลยหนูรู้แล้วรีบวิ่งออกมาเลย
หนู รู้แล้วว่าท่านอยู่นี่ หนูเชื่อแล้วว่าท่านมีจริง
โอ้ยธรรมดาท่านโอ้คนนี้ท่านมาท่านบอกว่าท่านมาประสานกับพวกเราแล้วไง อันนี้ได้ครับบันไดลงนะครับเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศการลงบันไดก่อนแล้วกันนะครับ คนที่มานะครับผมก็ ฝึกออกกำลังกายขาให้ดีนะครับผม
ใครยังไม่ตัดสินใจมารีบ
รีบนะครับ
เพราะว่า ศักดิ์สิทธิ์มากและกมลจะมาแค่ครั้งเดียวแล้วไม่ไหวข้อเสื่อมหมดแล้ว
เมื่อกี้ วิวอธิษฐานป๊อปโคมไฟ
ผมจะไปสวดอย่างเดียว
สั่นเลยครับผม
ผมไม่มาฮอกเกี้ยนแล้วผมจะไปสวดเหาเดียวเพราะสวดเหาไม่ต้องเดิน ฮอกเกี้ยนไม่ไหวแล้วแต่ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ต้องเดินอีกอย่างเชียงจุ้ยเดินอีกประมาณ2 กิโล
ไม่มันได้พักผ่อนนั่งหน่อย
โอ้ ใครจะมารีบมานะครับผมกมลไม่พามาแล้วนะครับ ถ้าไม่มารอบนี้นะ9 ถึง 14 ธันวาไม่มานี่ไม่มา
แล้วอย่าไปบอกว่าเนี่ย พามาอีกพามาเองนะครับเดี๋ยวจะให้ติดต่อกับไกด์หลิงหลิง
เสียดาย ดูดิ
นี่
สูงขนาดไหนดูเทียบเท่าตึกเลยเห็นไหมที่เดินขึ้นมาเนี่ยดูดิ
ไกด์ ดูดิสูงเท่าตึกเลยนะครับผมเนี่ย
ดูตึก ดูเท่าตึกเนี่ย
เฮียเรียกหมดยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อ
ไม่เป็นไรเฮียต่อได้
หมดก็ต้องซื้อ
เราก็ต้องซื้อ ใครจะมารีบแจ้งทางเพจสมาคม ทักมาทางเพจเลย ใครจะมานะ
โอกาสเดียวเท่านั้น
โอกาสเดียวเท่านั้น
เตรียม2 บัตรแล้วปิดเลย
เต็ม2 บัสปิดเลยตอนนี้43คนแล้ว
เอาเท่าไหร่50เหรอ
50ก็พอละ
50 43คนเหลือ7ที่นั่ง
พอแล้วแหละ
น้องแพรดูอยู่น้องแพรที่ตัดสินใจ
เดี๋ยวเยอะเลยเหนื่อย
เงินหาได้ทั้งชีวิตแต่จะมาอย่างนี้
กมลไม่พามาแล้ว
ไม่ได้มีตลอดทั้งชีวิต
กมลไม่พามาแล้วนะครับ
บอเหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
อะไร เสื้อจนชุ่มหมดแล้วเนี่ยน้ำนะ
คิดง่ายๆ
ชุ่มเหงื่อ
เฮียฮิมอายุ63เนี่ยยังเดินขึ้นเขาอะ เหนื่อยครับเหนื่อย คิดดูเนี่ย
คุ้มไหมคะคุ้มไหมคะ
ฮะ
คุ้ม
คุ้มไหม
คุ้มมากครับคุ้มมาก
คุ้ม โคตรคุ้ม
ควบคุ้มแต่โคตรเหนื่อยเลยครับ
จะมีกี่คนได้เข้าใกล้ตัวยีแปะขนาดนี้
เนี่ย
เข้าใกล้แบบใกล้จริงๆเลยถ้าท่านนอนที่นี่
ใกล้จริงๆ ท่านนอนเมื่อกี้วิวบอกว่าอยู่ไหมท่านเอาคม
แกว่งใส่
แกว่งใส่เลย
เดี๋ยววิวต้องไปออกรายการคือความจริงละ
ใช่เป็นไงครับศักดิ์ศรีความจริง น้องวิวดูที่ว่าสูงขนาดไหนดูเนี่ยขึ้นมาเห็นไหม
น้องวิวเตรียม ต้องติดเลยอ่ะ
เห็นไหมว่าเดินลงมานานขนาดไหนยังไม่ถึงพื้นดินเลย เห็นไหมเห็นหลังคาศาลเจ้าไหมเห็นหลังคาศาลเจ้าไหม
ถ้าฉันหลับ
อื
ไม่ถือว่าสูง
ใช่ไหมครับ
เห็นไหมหลังคาศาลเจ้า
มันคนละ มาตรฐานนะ
ไม่เหมือนกัน
ถ้าคนไทยอ่ะมันคนอย่างเงี้ยก็
ถ้าบางคนที่ว่าสูง
ฉะนั้นก็เลยต้องคุณกำลังให้
ใช่ผมพูดเป็นกลางๆไงผมจะไม่นำใครก็จะบอกข้อเท็จจริงเฉย
ก็แต่ละคนก็ขอให้ออกกำลังกายเยอะๆนะครับผม
มันต้องเยี่ยมก่อน
ความจริง
เตรียมพร้อมนะครับเฮฮิมเตรียมพร้อมมาตลอด20 ปีเลยนะครับเดินทุกวันวันละ5 กิโล
คือ
ตามนี้
ใครที่นับถืออากงนะครับอาเจ็ดอาแปดนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ มาได้เลยนะครับ ทั้งทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับเนี่ยสูงขนาดนี้ที่เดินลงมา อันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับผมสาธุสาธุทุกคนรับชมรับฟังนะครับ ให้มา จุดจำหน่ายวัตถุมงคลก่อนก็เดี๋ยวผมจะหยุดไลฟ์แล้วนะครับเหนื่อยแล้วครับ ให้หิมเหนื่อยแล้ว มีแถวนั่งที่ไหนเหนื่อยขนาดนี้ มีแถวนั่งที่นี่